ส่วนมากจะมาจากในเมือง วังน้อยบางปะอินมาเยอะเหมือนกัน แต่นี่อยู่อุทัย ไม่ใช่ไกลธรรมดาไกลมาก
คนมานะ
มีคนมาเคยถึงต้องแจกบัตรคิว หรือขนาดนี้แจกบัตรคิว
ไม่ไม่เอา
ถ้าถ้าหมูนี่จะมีไส้ด้วยนะคะแต่โฟหนึ่งเส้น
อ๋อ
ใหญ่โฟ มีแห้งอร่อยนะ แห้งยำก็อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่งค่ะ
มันจะแทบไม่มีบ้านเลย เส้นเนี้ยมันก็จะโล่งเป็นทุ่งมาเลย ทุ่งนาล้วนๆเลย แล้วก็มีหมู่บ้านตรงกลางนี่อยู่หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
นี่ข้าว
ใจรักที่จะทำ แต่ก็มีมีลูกค้าประจำเยอะค่ะ ก็เขาก็บอกว่า เนี่ยเขามาจากสิงห์บุรีแล้วเนี่ยเขามากันเป็นกลุ่ม คือคนที่มาเนี่ยคือคนตั้งใจจริง ขอบคุณมากนะคะ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งจะเต็มทุกเต็มทุกโต๊ะกะไม่ได้เลยค่ะแต่ละวันลึกมากค่ะ
นี่ของเต้เต้รอแป๊บหนึ่งนะหนึ่งโอ้โหแล้วถ้าเกิดเราขายดีเราแย่เนี่ย ดูไวที่ได้ดูดูสิ <laughs> เชิญเลย โอ้ยน้องนี่ลูกค้าประจำตำบลข้าวเม่าอำเภออุทัยอยู่หลังวัดสแกก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่ง
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยา ห้าศูนย์สองหก ต่อไปบนทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยา ห้าศูนย์สองหก อีก ห้า กิโลเมตร เลี้ยวซ้าย
พามากินก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่ง อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยา
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
นี่ข้าวเหรอ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ค่ะเชิญค่ะข้างหน้าหรือข้างหลังดีคะ ก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่ง มีน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟก็แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม แล้วส่วนใหญ่คนมากินอะไรกัน
กินต้มยำมากินต้มยำเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนมากจะมาจากในเมืองแถวตัวเมืองอยุธยาค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ วังน้อยก็มาเยอะ วังน้อยบางปะอินมาเยอะเหมือนกัน แต่นี่อยู่อุทัยเยอะก็เพราะว่ามามารีวิวเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มารีวิวก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันไกลไม่ใช่ไกลธรรมดาไกลมาก <laughs> เคยถึงต้องแจกบัตรคิว หรือขนาดนี้แจกบัตรคิว ชามเล็ก สิบห้าบาท ชามใหญ่ สามสิบบาท
ขายมาห้าปีแล้วค่ะ
แต่โฟหนึ่งเส้น ใหญ่โฟ มีแห้งอร่อยนะ แห้งยำก็อร่อย บะแห้งยำ
ไม่ไม่เอา
ถ้าถ้าหมูนี่จะมีไส้ด้วยนะคะ
อ๋อมารวม
บะยำหมูสามเล็กยำไส้สองยำไส้สองมาจากด้านนอกค่ะส่วนใหญ่จะมาจากข้างนอกค่ะคน มาตามเพจอะค่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งจะเต็มทุกเต็มทุกโต๊ะค่ะกะไม่ได้เลยค่ะแต่ละวัน
ก็ตกใจดิโอ้โหดูไวทีลูก <laughs> ดูไวดิคะแหมก็โต๊ะมันมีไม่กี่โต๊ะนะคะ
อืม
เราทำกันแบบนี้นี่ก็ลูกหลานทั้งนั้นคือคนที่มาเนี่ยคือคนตั้งใจจริง
อืม
ถ้าคนไม่ได้ตั้งใจคือไม่ไม่มีคนผ่านหรอกทางแถวนี้จะไม่มีสถานที่สำคัญอะไร
อืม
อย่างโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนเล็กๆแล้วมันออกจากทางวัดสแกมาถึงเนี่ยมันจะแทบไม่มีบ้านเลยเส้นเนี้ยมันจะไม่มีบ้านเลยมันก็จะโล่งเป็นทุ่งมาเลยทุ่งนาล้วนๆเลยแล้วก็มีหมู่บ้านตรงกลางนี่อยู่หมู่บ้านหนึ่งก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆใจรักที่จะทำแต่ก็มีมีลูกค้าประจำเยอะค่ะ
ครับคุณนะ คนมานะ
มีคนมานี่ก็มาเที่ยวมาคุยกันมาเรื่อยๆค่ะเชิญเลยโอ้ยน้องนี่ลูกค้าประจำข้างหน้าหรือข้างหลังดีลูกส่วนมากจะมาจากในเมืองวังน้อยบางปะอินมาเยอะเหมือนกันแต่นี่อยู่อุทัยก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเขามาจากสิงห์บุรีแล้วเนี่ยพอมาหนหนึ่งแล้วเขามาไหว้พระที่อยุธยาไงคะเขาก็เลยเปิด Google แล้วเขาก็ดูแล้วพออีกสองอาทิตย์ก็มาอีกจากชุดที่มาชุดแรกอ่ะมาอีกอีกคนนึงมาอาทิตย์นึงอีกคนนึงมาอาทิตย์นึงเขาบอกเนี่ยเขาเดินทางมาจากสิงห์บุรีเลยนะเนี่ย เขามากันเป็นกลุ่มอ่ะพอตอนนี้เขาก็มาอีก โอ้โหแล้วถ้าเกิดเราขายดีเนี่ยเราแย่เนี่ย ดูไวที่ได้ดูดูสิ
เล็กยำไส้สอง
นี่ต้มยำน้ำใสนี่ของเต้เต้รอแป๊บหนึ่งนะหนึ่งถุง เป็นร้อยหนึ่งพอดีเนาะ
เล็กแห้งไส้หนึ่ง
ขอบคุณมากนะคะก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่งตำบลข้าวเม่าอำเภออุทัยอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านเป็ดอยู่หลังวัดสแกถ้าถ้าออกไปเนี่ยห้ากิโลไม่ถึงห้าดีวัดสแกมาทางหลังวัดสแกได้หรือว่าเลยไปนี่นิดนึงก็เป็นโรงเรียนบ้านเป็ดแปดโมงครึ่งถึง บ่ายสามค่ะแต่ถ้าหมดก่อนก็ปิดก่อนนะคะ